กล่าวเรือคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผม
ใจสุด
กล่าวเรือคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเนี่ยนะ PK Gamer Night นะภาพเมื่อกี้ไม่ต้องแคร์นะอยู่ผมก็น่าจะตัดออกหรือไม่ผมก็ ผมน่าจะตัดออกหรือไม่ก็ กล่าวเรือคุณผู้ชม โอเคนะผมทำการได้ ของฟรีนะทุกคนเมื่อกี้พระเจ้าให้มานะทุกคนเมื่อกี้พระเจ้าให้มานะผมไม่ได้ซื้อนะผมพระเจ้าให้มานะ ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยนะทุกคน ต้องขอบคุณพระเจ้า โอ้ดาบกิลกาเมส พอดีว่านี้พระเจ้าให้มานะทุกคนอย่าลืมไปขอพระเจ้าแหละเดี๋ยวพระเจ้าจะให้แน่นอน
แม่งโคตรเจ๋งเลย ไอ้มันรวยอะเฟียเรารวยมากขนาดนั้นเลย
มันเจ๋งอะ โอเควันนี้จะมาทำคลิป Wacky Wizard ลืมบอกเลยนะทุกคน วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Wacky Wizard นะทุกคน ดู jump scare ผมนี่หัวใจวาย
มี2 item เพิ่มเข้ามาใหม่ส่วน item นี้ยังไม่ได้สักทีเลย
ใช่สอง item ขึ้นเพิ่มขึ้นมาใหม่เพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้ นานพอสมควร แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยมิสเตอร์คอ
รถถัง โคตร
โอ้โหน้ำมันไม่หกไงวะ
มา
โอเคมา
เริ่มเข้าคอนเทนต์กันดีกว่า
เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันดีกว่าหลังจากที่เรานั้น หลังจากที่เราได้อธิบายว่าพระเจ้าให้มานะทุกคน โอ้ มีเจมโคตรเยอะเลยทุกคนเอาไปทำอะไรดี
ชิตุ
เสียดายมันไม่ได้เป็นเหมือนเจมอสตาร์ให้แย่จัง โอเค โอ้ไม่นะพระเจ้าให้มาอีกอันนึงโอ้ไม่นะ โอ้พระเจ้าให้มาทุกคนผมไม่รู้จริงๆนะพระเจ้าให้มาขอบคุณครับพระเจ้า
สุดยอดเลยพระเจ้า ถอนหนวดตัวเองออกมาให้
โอเคเราจะมาทำไอ้นี่กันนะกินเนื้อเบื่อไม่ใช่อันยากจังวะ
ไม่นี่ขนม
แล้วก็แครอทหรือเปล่าวะใช่ปะ
ใช่แครอท
เขาบอกให้หา ingredient ตาม map ได้เลยอันนี้ก็บอกว่าให้หา ingredient ตาม map
นี่ให้ดูสีหน้า
อันนี้ก็บอกให้หา ingredient ตาม map โอเค
มา นี่
อะไรวะคืออะไรอ่ะ โอ้ น่ารักทำยังไงอ่ะ
มาไปกัน อันนี้มันจะเป็นแบบเพจที่แบบโคตรทุเรศเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเราต้องไประเบิดบ้านเขา
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะเดี๋ยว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 โอเค
มาตรงนี้ตรงนี้
อ่ะฮะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหม
ฮะ
ตรงนี้นี่
คืออะไรอ่ะ
กำลังสร้างอยู่นี่
Demolition เหรอ
เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
อ่ะฮะ
ข้างล่าง
โอ้โหให้บาระเบิดตรงนี้อะไรวะเนี่ยทำไม
ใช่ให้อันนี้นะมาแล้วระเบิดกันนี่
มัน แอบดูชั่วจัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะมีรูใช่ไหม มาทำอะไรเปล่ามาเก็บ TNT ตรงนี้
แล้วทำไมอยู่ดีมันเร็วจังวะโดนบัฟเหรอ
และให้ไงวางระเบิดไปทุกที่เลย
แล้วระเบิดมันให้วางตรงจุดไหนมาวะโอ้โหที่
ห้าที่ห้าที่ เก็บระเบิดไปเรื่อยๆเอาง่ายๆ
ทำไมมันวางมันดูไม่ติดเลยวะ
มันติด
ว้า ต้องการเดินไปเดินไปทุกคน ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ต้องวางระเบิดหมดเลยนะ
ใช่
วางแล้วหนึ่งสองสาม
ยังเหลืออีกที่หนึ่ง
แม่แต่สุดท้ายของมันไม่จริง
ไม่มันยังมีวางอยู่นะ
เดินช้าอยู่นี่ก็เร็วขึ้น นี่แน่ ไม่มีแล้ว
ไม่ได้มีแล้ว
โอเคแล้วไงต่อ
เดาที่จำไม่ได้จำวิธีทำไม่ได้ แต่ลองดูเผื่อได้
คือ
เผื่ออาจจะได้ก็ได้
อะไร explosion แล้วก็
ไม่
โอ้
เอ้ยงั้น reset เห็นไหม
ฮะ
บ้านแตกเลย
บ้านระเบิดแล้วไงต่อ
มาลองมาดูดิ
หลังจากที่โดนระเบิดไปสิ่งเสียงแล้วอะไรต่อ
เราเห็นตรงนี้ไหม
เอาคนดูเนี่ยได้ไปนั่นทำไมโอเคลักพาตัวน้อง ลักพาตัวน้องชายมาดิ ช่วยได้แล้ว ฮ่าแกไม่รู้หรอกว่าฉันทำดีขนาดไหนอ่ะ โอ๊ย
โอ้ซานตา โอ้
ไม่ชอบซันต้าชอบด้วยมันให้ของฟรี เนี่ยอันนี้ขนาดเป็นพระเจ้าที่แบบให้มาเลยเนี่ยเห็นไหม พระเจ้าให้มาในวันคริสต์มาสเห็นไหมโอ้เห็นไหมทุกคนต้องเติมนะทุกคน เติมลืมเอาอะไรบางอย่างโอเคไม่เป็นไรช่างของมัน
มาเอาแครอทกัน
แล้วเอาแครอทยังไง
มาตามนี้มา
โอเค โอเค วิ่งวิ่ง วิ่ง
มาติ๊ก โหพระเจ้า
วิ่งมาตรงนี้
ใช่เอาตรงนี้
ไอคนนี้หน้าตาคุ้นๆเนี่ย
แล้วนี่ไงใช้ตรงนี้
อะ
และจัดการ
บง ตีกี่ตัวครับเนี่ย
40ตัวเพื่อเอารับฉายาได้ด้วย
ฉาดา
ใช่มันมีฉายาไงถ้าตี40 ตัว
แล้วตีฉาดาคืออะไร
ฉายาบอกว่าติกกี้
ไปตีแล้วมันไม่โดนวะ hitbox
ตีถึง20ก็ได้แล้วรอให้เวลาหมด
เออมาเดี๋ยวเราไปดูฉายาด้วยนะมันตีไม่โดนวะยี่มันไม่โดนเลยพระเจ้าช่วยแล้วเราทำไมเราต้องมาตีคนนี้ด้วย
น่ารักตีเอาแค่หลอดเก็บสกอร์ ไม่มีแล้ว
เกมตัวสุดที่มันคุ้นๆนี่มันในห้างมันในเกมเนี่ย
ไม่ตั้งแต่ในห้างแล้ว
เอาอะไรของมันวะ ตอนเก่าทุบจนเครื่องเกือบระเบิด จริงจำได้เลยทุบจนแบบตั๋วออกมาแบบมหาศาลคราวนี้เราก็ได้อีกเดียวแล้วเราก็รอหมดเวลาแต่ผมอยากได้40ตัวไงคือ20ตัวมันไม่หนำใจไงทุกคน20ตัวมันไม่หนำใจไม่หนำใจ ไม่หนำใจ
ร้อยค่าครบละ40ตัว
เดินทุบถึงตัวสองตัว โอ้โห เรียบร้อย แล้วก็รอเวลาหมด เรียบร้อยหมดเวลา
นี่ไงแครอทยักษ์ก็จะโผล่ขึ้นมา
<laughs> เอาไปทั้งนี้เลยเหรอ
ใช่
เอาแครอทยักษ์ให้กลายเป็นเล็กลง
โคตรจริง
เราก็ยังได้คอนมาอยู่ ทุบ Robux ทุบ Robux
ง่ายได้ฉายาไหม
ได้มั้งเดี๋ยวดูก่อน มันดูตรงไหนนะ
เลเวลไม่ได้มาวะ
เจ๋ง
แต่อันนี้มีนะนี่มาดูดิ
อ๋อ โมไม่โมมีดิก็ไม่เอาครับ ไม่เอาอยากกินเลยไอ้คนนั้นมันจะกลายเป็นร่างตัวนั้นแหละ
มาดู ไปเอาฉายากันไหม ไปตีไปเอาฉายากันไหม
เดี๋ยวมันทำ quest snowman ก่อน คลิปนี้ไม่มีอะไรก็แค่สอนทำสองอย่างแค่นี้แหละ แต่แค่ที่เหลือก็ เวลาเดินเล่น ไม่อยากคลิปมันสั้นเกินไปไม่เอาไม่ชอบ
รีวิวของเลย
รีวิวของ ทำไมคำพูดมันแปลกวะ ทำไมมันเดินช้าอย่างนี้ ตอนแรกอย่างช้าเลย เอ้ย
มันเก็บสแต็ก
เดี๋ยววันนึงนะมันต้องใส่กับอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อรู้ละ teleport เอ้ยมันมี teleport เหรอ
ใช่มันนี้
แล้วมันจะเป็นการเกี่ยวกับอะไร
เอาหนวดบวก นี่เอาหนวดบวก ผีเสื้อ
ทำไมอ่ะมันจะได้อะไรอ่ะ อ๋อ teleport ใช่แต่อยากทำตัวขยายส่วนย่อส่วนด้วย
ก็เอานางฟ้าบวกนี่ เพิ่งใส่หนวด
ทำไมอ่ะ
ใส่นางฟ้าก่อน
นะฮะ
แล้วค่อยใส่หนวด ใส่ซีใส่
อ๋อ
แล้วกันก็ได้แล้ว
เยี่ยมใส่ control เย้ดีใจ <laughs> ว่าแล้วมันต้องไม่มีอะไรดี <laughs> ฮ่าโดนไปดีไก่ โดนไปดี
Yeah อยากเห็นระยะขอบตาของเขานะครับตอนนี้ก็บอกขอบตา
โอเคทำใหม่นะทำง่ายจะตาย มันจะเผล
อย่าเพิ่งใส่ ใจเย็นๆน้องชาย
อใส่อีกแล้ว เคซี่ใส่พอเคซี่ใส่เสร็จก็ ใส่ control เรียบร้อย ตอนนี้เราเลือกสามารถเลือกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ได้แล้วนะทุกคนเอาเป็นไซส์ประมาณ10อุ้ย โอ้เป็นไททันโอ้
นายคิดว่างั้นเป็นไททันเหรอ
ทำไมตัวมันใหญ่อย่างว่าต้องการแค่5ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง5เล็กลงนิดนึง
ไม่นายคิดว่างั้นเป็นไททันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นไททันเหรอ
โอ้โอ้ มันคืออะไรวะเนี่ยกายอยู่ดีก็กลายร่างเฉยเลย
โคตรจริงเลย
ไอ้นี่จะยิงทำไมเนี่ย
อยากได้พลังเวทอย่างนั้นเหรอ หรือสู้ในด้านมืดได้อย่างนั้นดีนะ ดีนะ
เออเจออะไรอ่ะ ถ้าอยากให้มันปล่อยสายฟ้าจำไม่ได้ฮะ
อยู่ดีๆก็อยากท้าทายอำนาจมืดสินะ
โอ้ Fire Bro ว้าว
Say bro
ลืมเลยลืมทำไอ้นี่
bro what?
เรียบร้อยได้แล้วนะฮะทุกคน ทำการแบบนี้ต่อ แล้วก็ KC size แค่นี้ easy จอกบ้านนะ คลิปคราวนี้เราก็ปรับไซส์นะประมาณสัก22แล้วกันยี่เลยเดียว โอเคได้ละ ได้
พี่จำไม่ได้ อันนี้ปะ
อย่างลงตัวนะตอนนี้
ไม่รู้อันนี้ได้ใช่ป่ะ ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ยวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกิน
มันไม่ใช่
โอเค
ไอ้มีผสมน้ำยาผิดอะไรอีกแล้ว
ฮะ จริงดิ
ผสมกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแทน
<laughs>
ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ มันสามารถอ่ะพูดอะไรก่อน
อันนั้นคืออัพเบอร์
ลองทำดูดิโคตรเท่นะลองทำดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเปิดดูดี ทำได้ ลืมว่าตัวเองต้องการอะไรนะ อ๋อ ต้องการให้มันกระโดดสูง อ๋อนี่มันฟอกลิกแย่ มันทำยังไงนะลืม
ได้เหรอ
ในการนี้อ๋อลืมไปมีไอเซตนี้นี่ว่ะ set speed super speed and fast เดี๋ยว sugar rush ออก เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ความเร็ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
โอ้สุดยอดเลยก็เราใจ
เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ก็พระเจ้าให้ของดีมาโคตรเยอะเลย
ไอ้หนูใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งหนีอย่าวิ่งนะอย่าเพิ่งตายนะ
สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ว่าจะไป PVP ต่อแล้วเจอกัน